สวัสดีครับอ่าพบกับเพจสวัสดีนครนายกนะครับวันนี้ก็มาไลฟ์สด นะครับอ่ารอคนกันนิดนึงนะครับยังไม่เข้ามากันเลย ชมบรรยากาศคร่าวๆนะครับยังไม่มีใครเข้ายังไม่มีคนเข้ามาดูนะครับเดี๋ยวผมก็ อ่ะพูดไปแล้วกันนะครับตอนนี้อยู่ที่ ตลาด จามจุรีนะครับเพิ่งเปิดเปิดเมื่อวานนี้นะครับวันนี้วันที่สองแต่วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับคนก็เลยเยอะหน่อย โอ้มีของเยอะเลยนะครับอ่าตลาดตอนนี้อยู่ที่ตลาดจามจุรีนะครับ วันนี้วันศุกร์วันวันนี้เปิดวันที่สองนะครับอ่า เปิดวันที่สอง วันศุกร์คนจะเยอะหน่อยนะครับเมื่อวานยังไม่เยอะเท่านี้นะครับวันนี้ก็มาเร็วกว่าเดิมด้วยก็เลยมาเดินดูกันนะครับ ที่ตลาดจามจุรีนะครับวันนี้ มีคนเยอะนะครับ เยอะกว่าเมื่อวานพอดีวันนี้มาเร็วกว่าเดิมด้วย อ่าสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ ครับอุดหนุนก็ได้นะครับอ่าที่ตลาดจามจุรีนะครับ ขอรับคนละครึ่งด้วยนะครับหลายร้านก็รับนะครับ อันนี้ร้านนี้มีปลาทูนะครับ มีขนมนะครับขนมไทย อ่านะครับแล้วก็มีลอดช่องด้วยนะครับ อุดหนุนกันได้นะครับ ครับผม นี่หมูดิ้งมะพร้าวอ่อนนะครับ ตลาดจามจุรีนะครับมาว่ามาอุดหนุนได้นะครับ
ร้อนๆครับผม
โอ้ไข่เยอะเลย
ครับพี่อร่อยครับร้อนๆจ้ะ
ไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบบาทครับพี่
ครับ
อร่อยแท้แน่นอน
นะครับวันนี้ร้านจะเยอะหน่อยนะครับเยอะกว่าเมื่อวาน ตลาดเปิดตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันนี้วันที่สองวันนี้วันศุกร์คนก็เลยเยอะหน่อยนะครับ เห็นว่าพรุ่งนี้จะมีพิตตี้มาด้วยนะครับเห็นเขาประกาศอยู่ วันนี้มีมาถึงตรงนี้เลยนะครับที่จอดรถลานจอดรถตรงนี้นะครับ ใครเข้ามาก็เลี้ยวได้ครับแต่วันนี้คนเยอะเหมือนกันนะครับรถกว่าจะเข้าก็ติดติดเหมือนกันนะครับ อ๋อนี่มีอะไรเดี๋ยวเราไปดูนะครับอ่า มีพวกน้ำยาล้างครับ เอามาอุดหนุนได้นะครับแม่ค้า
แม่ค้านี่สุดๆเลย
มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
มาตั้งแต่บ่ายสามอะค่ะยังป่านนี้ยังไม่ถึงห้าร้อยเลยพี่
บ่ายสาม ครับใครว่างๆมาอุดหนุนกันได้นะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้อะไรครับเพจสวัสดีนครนายกนะครับ
จ้า
อ่าช่วยอุดหนุนได้นะครับช่วงนี้ ก็มีของ หลากหลายนะครับ เดี๋ยวไปเดินดูข้างนอกต่อนะครับ เนี่ยต้นไม้ก็มีนะครับ ขายดีไหมครับเนี่ย
ค่ะ
ขายได้ไหม
พอได้ค่ะแต่เมื่อวานขายดีค่ะ
พอได้นะครับ ของเมื่อวานดีกว่านะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับว่างๆมาอุดหนุนก็ได้นะครับคุณยายยังขายอยู่นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปเดินโซนด้านในกันก่อนนะครับต่อนะครับ อะไรนะผักผักดอง ถุงละสิบนะครับ
ไปแล้วค่ะ ไปก่อนนะจ๊ะ
วันนี้วันศุกร์นะครับร้านก็จะเยอะกว่า แต่เมื่อกี้นั่งคุยกับป้าคนหนึ่งยายคนหนึ่งก็บอกว่าเมื่อวานขายดีกว่าอีกนะครับ อาจจะเพราะมันร้านมันน้อยกว่าด้วยเปล่าไม่รู้นะครับ ผลไม้ผลไม้ก็มีนะครับ ด้านนี้นะครับเสียงไม่ค่อยดังด้านข้างในเขาเปิดเพลงดังไปหน่อย ใครมาจริงๆไปจอดรถด้านในได้นะครับแต่โมไซค์นะครับมีที่จอดอยู่เพราะด้านนอกนี่ค่อนข้างจะแออัดมากกว่านะครับ แต่ด้านในมันก็จะเป็นหินบางส่วนก็จะเป็นหินนะครับ ตลาดนี้มีทุกวันนะครับแต่คนผู้คนที่มาขายอาจจะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็มีน้ำยานะครับ เอามันไก่แมงกะพรุน
แมงกะพรุนย่างค่ะ
ไม้ละยี่สิบนะครับ
แมงกะพรุนย่างค่ะข้าวมันไก่จ้า มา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 พรุ่งนี้ก็บอกมา แกงใต้นะจ๊ะ ดูกันก่อนนะคะ มีแกงเรื่องไฟปลากันนะจ๊ะ
อันนี้แกงใต้นะครับน่ากินเลยนะครับ
จ้า
ยังยังมีเวลานะครับอุดหนุนกันได้นะครับ
อันนี้เป็นปลาดุกปลายี่ลา
อันนี้ ร้าน ออกเสียงไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกชื่อร้านก็ผิดนะครับ อ่าทำสวยเลยนะครับ อ่าทำสวยเลยนะครับ อาจจะขายพวกเครื่องดื่มนะครับมี มีห้อง มีดาดฟ้าด้วยนะครับอ่า อาจจะขึ้นมาถ่ายรูปได้นะครับ ชื่ออะไรนะภาษาไทยเรียกร้านลามูนะครับ มีทางขึ้นด้วยนะครับ อ่า ด้านหลังก็มีนะครับมีร้านอยู่นะครับแต่อาจจะโดนบังๆหน่อย ขายสเต็กนะครับ มีกุ้งเผาด้วยนะครับโอ้น่ากินเลย
จ้ากุ้งเผาสดๆเลยค่ะ
ครับ
เผาให้ฟรีน้ำจิ้ม
ครับสดๆเลยนะครับเผาฟรีด้วยนะครับมีตรงนี้นะครับ ใครสนใจก็มาเลือกกันได้นะครับ ขายทุกวันนะครับเนี่ย ขายทุกวันด้วยนะครับ ครับ ครับตลาดจามจุรีนะครับยังมาได้นะครับ เปิดทุกวันนะครับร้านยังเปิดเยอะอยู่นะครับ กุ้งน่ากินนะครับเผาให้ใหม่ๆเลย อ่ะนะครับเดี๋ยวผมไป เดินหาอะไรกินก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ จบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครว่างก็ มากันได้นะครับยังมีเวลานะครับ วันนี้เพิ่งตอนนี้เพิ่งหกโมง หกโมงสี่สิบเจ็ดนะครับอ่า งั้นสำหรับวันนี้ผมก็คงลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ